โรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง มีเนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 55.20 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 253 หมู่ที่ 1 ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีบุคลากร ข้าราชการครูจำนวน 16 คน พนักงานราชการจำนวน 2 คน และลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งภารโรงจำนวน 1 คน โดยมีท่านผู้อำนวยการบุญช่วยคันธีสาร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนทั้งหมด 222 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง โรงเรียนคุณธรรม นำวัฒนธรรมสู่วิถี คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง รับผิดชอบดี มีวินัย ใส่ใจความพอเพียง ในส่วนของโครงสร้างบริหาร การบริหารงาน ประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการโรงเรียน มีการแบ่งสายงานออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป
ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นายบุญช่วย คันธีสาร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1
ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหาร ครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 กลยุทธ์การพัฒนาสถานศึกษาสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง
ได้สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพที่แท้จริงและต่อเนื่อง ทำให้เพิ่มสมรรถนะในการทำงานของทุกฝ่าย ซึ่งเป็นคุณลักษณะสำคัญที่ทำให้เกิดการพัฒนาการเรียนการสอน การบริหาร และการปฏิรูปสถานศึกษา ที่นำไปสู่คุณภาพของผู้เรียน คุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ 21 การปฏิบัติหน้าที่ที่มีเป้าหมายร่วมกัน การร่วมมือ รวมพลังของสมาชิกชุมชนทางวิชาชีพ การเปิดรับการชี้แนะการปฏิบัติงาน และการสนทนาที่มุ่งสะท้อนผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง มีการบริหารงานโดยการมีส่วนร่วมของบ้าน วัด โรงเรียน ภายใต้รูปแบบนวัตกรรมการบริหารบวรออนไซต์ ซึ่งหมายถึงองค์กรที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน วัด ชมรมศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียน ร่วมกันระดมทุนในการพัฒนาโรงเรียน
จัดสร้างอาคารเรียนทดแทนอาคารเรียนเดิม ซึ่งมีอายุการใช้งานมานาน มีสภาพชำรุดให้พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอน เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งมีหน่วยงานภายนอก สำนักงานกรมบังคับคดีจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้บริจาครถยนต์จำนวน 1 คัน ให้กับโรงเรียนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่โรงเรียนได้ใช้ในงานราชการต่างๆ โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขต 1 ดังนี้ 1 โรงเรียน 1 ทักษะอาชีพ ผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ให้แก่นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เรียนรู้เรื่อง ผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ และสร้างอาชีพให้แก่นักเรียน 1 โรงเรียน 1 กิจกรรมเด่น ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น โรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจัดเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในชั้นเรียน และได้จัดทำโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้น เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาเด็กตั้งแต่ปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ให้เจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ มีพัฒนาการทุกด้านเหมาะสมกับวัย ส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมในชุมชนเป็นครั้งคราวตามความเหมาะสม นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมประกวดวิดีทัศน์ นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถีของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปิ่นแก้วค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่องค่ะ วันนี้นะคะปิ่นจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนผาบ่องค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่แรกนะคะก็คือกาดซอกจ่าค่ะ เป็นตลาดของคนในชุมชน ให้คนในชุมชนเนี่ยมาซื้อขายเป็นการสร้างรายได้อีกทางของคนในท้องถิ่นค่ะ อาหารที่แนะนำนี่ก็คือข้าวมูลขวยและก็ข่างปองนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นสะพานข้าวนะคะ ที่มีสะพานเนี่ยทอดยาวเป็นสุดทางเดินเลย แล้วก็มีข้าวนะคะ ทั้งสองฝั่งของสะพานนะคะ มีคาเฟ่อาหารและเครื่องดื่มให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ ถัดมานะคะก็คือน้ำพุร้อนค่ะ เป็นสถานที่เนี่ยให้คนมาแช่น้ำผ่อนคลาย เป็นการอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนนะคะ และสถานที่สุดท้ายนะคะนั่นก็คือจุดชมวิวผาบ่องค่ะ เป็นจุดพักรถพักใจก็มาพักชมบรรยากาศ ชมทิวทัศน์ภูเขาที่สูงตระหง่านได้เลยค่ะ ถ้าผ่านมาอย่าลืมมาแวะเที่ยวชุมชนของเรานะคะ
1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมครู นวัตกรรมการเรียนการสอน ครูได้นำความรู้สร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่สามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ 1 โรงเรียน 1 โครงงานนักเรียน การสอนแบบโครงงาน โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน ซึ่งเป็นการสอนที่เปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนรู้ตามความสนใจ ทำให้นักเรียนมีกระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นตอน มีการวางแผนการทำงาน การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ การนิเทศภายในของโรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 การใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ โดยผู้เรียนจะเรียนรู้ผ่านกระบวนการเล่น การเรียน และการปฏิบัติจริงผ่าน 6 กิจกรรมที่กำหนด เพื่อให้มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน และมีการประเมินพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และกำหนดทิศทางในการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น โดยมีกรอบแกนกลางเป็นแนวทางที่ชัดเจน เพื่อตอบสนองนโยบายไทยแลนด์ 4.0 และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 การบริหารจัดการหลักสูตรเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนได้ทำการวิเคราะห์สถานภาพ ปัจจัยต่างๆ นำมาทำข้อมูลใช้เป็นแนวทางพัฒนาดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ผลการประเมินคุณภาพการศึกษา เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามที่โรงเรียนกำหนด การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 แบบ Active Learning โรงเรียนได้จัดกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการคิด การแก้ปัญหา การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนเน้นทักษะการคิดขั้นสูง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่องและการสื่อสาร โรงเรียนได้ดำเนินการคัดกรองการอ่านและการเขียนของนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยผู้อำนวยการได้เยี่ยมชั้นเรียนขณะทำการทดสอบ และได้ติดตามผลการอ่านการเขียนในแต่ละระดับชั้น การจัดการเรียนรู้เพื่อฝึกทักษะการคิดแบบมีเหตุผลและเป็นขั้นตอน Coding นักเรียนได้เรียนรู้และมีทักษะการคิดเชิงคำนวณ การคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ประยุกต์ใช้ความรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประเมินผลนักเรียนนานาชาติ PISA ครูผู้สอนได้เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน โดยการให้ผู้เรียนเข้าไปฝึกทำข้อสอบ PISA Star ในระบบออนไลน์ ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 อย่างต่อเนื่อง การพัฒนาห้องสมุดและการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ผู้อำนวยการได้ปรับปรุงห้องสมุดให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการอ่านหนังสือ มีการจัดแบ่งสัดส่วนชั้นวางหนังสือ และมีที่นั่งเพียงพอสำหรับนักเรียนที่มาใช้บริการ มีนิทาน หนังสือที่หลากหลายให้ศึกษาเรียนรู้ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผู้บริหารได้การขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ในสถานศึกษา ให้ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก้ไขปัญหาร่วมกัน ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เพื่อนำมาพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ จากการนิเทศภายในโรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นในบางประเด็นการนิเทศแล้วนั้น คณะผู้นิเทศจะนำผลการนิเทศมาวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อพัฒนา ปรับปรุงในครั้งต่อไป